สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาตามสูตรเด่นบนนะคะ เป็นสูตรที่ 2 จะเป็นแนวทางของเด่นบนนะคะ แบบ 2 ตัวมาได้ 1-2 ตัวลักษณะแบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะเราก็จะใช้นะคะ 10 ล่างย้อน 1 งวดบวก 10 บนงวดปัจจุบันนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 504 นะคะ 10 ล่างนะคะท่านผู้ชมก็คือ เลข 6 นะคะ 10 บนก็ย้อน 10 ล่างย้อน 1 งวดนะคะ เลข 6 แล้วก็ 10 บนงวดปัจจุบันเลข 9 6 กับ 9 ก็เป็น 15 5 บวก 1 เป็น 6 ออก 504 ได้เลข 5 นะคะ เลข 5 แล้วสูตรที่ 1 ที่อาจารย์สอนไปนะคะ อันนี้ก็เป็นแฮชแท็ก1นะคะ ได้ 4 กับ 9 ก็ได้เลข 4 นะ อันนี้คือได้คู่โต๊ดนะคะ ถ้าไม่ชนกันก็จับไขว้นะคะ งวดที่ 1 ตามไปด้วยงวดที่ 2 เลยนะคะ 10 ล่างย้อน 1 งวดเลข 4 10 บนงวดปัจจุบันเลข 0 4 กับ 0 ก็ได้ 4 บวก 1 เป็น 5 ออก 503 ได้เลข 5 นะคะ สูตรนี้ 0 กับ 5 ได้ 5 แล้วก็ได้ 0 อันนี้ได้คู่หน้านะคะ ต่อไปงวดที่ 3 เลยนะคะ 10 ล่างย้อน 1 งวดคือเลข 3 นะคะ แล้วก็ 10 บนงวดปัจจุบันเลข 0 3 กับ 0 บวกกันได้ 3 บวก 1 เป็น 4 ออก 3 3 6 อันนี้ได้ 100 ได้ 10 นะเลข 3 ส่วนสูตรนี้ก็ 8 กับ 3 ก็ได้ 3 อาจารย์ก็ถือว่า สูตรที่ 1 เอา 3 ตัวหน้าไปนะสูตรที่ 2 เอา 3 ตัวหน้า สูตรที่ 1 เอา 3 ตัวหลังไปแล้วกันนะ จะได้เป็น คู่หน้านะคะ สูตรละตัวไปแล้วกันนะคะ แบบนี้เหมือนงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะได้คู่โต๊ดเนาะคู่หน้าคู่ทางแบบนี้นะคะ ต่อไป งวดที่4นะคะ10ล่างย้อน1งวดเลข8 10บนงวดปัจจุบันเลข3 8กับ3ก็เป็น11 1บวก1เป็น2ออก0 4 1แนวทางของเลข1นะคะในหลักหน่วย สูตรที่1นะคะที่วางไปให้แล้วนะคะก็คือ1กับ6นะอันนี้มาที่ตัวชนนะคะ มาได้ คือได้เลขวิ่งนะคะงวดนี้ ต่อไปงวดที่5นะคะ10ล่างย้อน1งวดเลข2 10บนงวดปัจจุบันเลข4บวกกันเป็น6บวก1เป็น7 8 6 7ค่ะอันนี้ได้2ตัวเลยค่ะ สูตรนี้มาได้1ถึง2ตัวทั้ง2สูตรเลยนะ อย่างงวดนี้ก็ได้2ตัวนี้งวดนี้ก็ได้2ตัวนี้นะคะและอันนี้ก็6กับ1ก็ได้6เพราะฉะนั้นก็ สามารถไขว้ได้นะคะสำหรับคู่นี้ ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะท่านผู้ชม ต่อไปฮะงวดที่6 10ล่างนะคะย้อน1งวดเลข4 10บนงวดปัจจุบันเลข6บวกกันเป็น10นะ0บวก1ได้1ออก6 0 6ได้เลข0สูตรที่1นี่ก็ได้เลข0เหมือนกันนะคะสูตรที่1และนี่สูตรที่2ก็ได้เลข0อันนี้ก็ได้เลขวิ่งนะคะ ถ้าสังเกตเวลามันมีตัวชนมันชอบมาที่ตัวชนนะเนาะ ต่อไปงวดที่7 10ล่างนะคะก็10ล่างก็แนวทางของย้อนไป1งวดเลข2บวก10บนงวดปัจจุบันเลข0 2กับ0ก็ได้2บวก1เป็น3ออก6 6 2อันนี้ได้เลข2นะคะ สูตรแรกนะคะ6กับ1นี่ก็ได้เลข6จะเป็นตัวนี้ก็ได้เนาะหรือจะเอาหลักเอาตัวนี้เอาคู่ท้ายนะ คู่ท้ายแล้วได้ตังค์เลยเนาะ ต่อไปงวดที่8นะคะ10ล่างย้อน1งวดก็คือเลข9บวกกับ10บนงวดปัจจุบันเลข6 9กับ6ก็เป็น15บวก1เป็น6นะอันนี้ได้2ตัวเลย6 6 5นะได้6กับ5คู่นี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้5มาที่ตัวชน แบบนี้นะคะท่านผู้ชม ช่วงหลังๆมานี้ก็ เบิ้ลบนบ่อยนะคะเบิ้ลบนบ่อยผ่างวดที่ผ่านมานี้เบิ้ลล่างเลยนะคะแต่ตัวเบิ้ลนี่ก็ ถ้าเบิ้ลเลขอื่นๆก็อาจจะมีคนถูกเยอะนะอย่างเช่นเบิ้ล33 77 22อะไรแบบนี้นะคะหรือว่า66อันนี้เบิ้ล00ก็เจ้ามือรวยเลยเนาะท่านผู้ชมคนขายลอตเตอรี่ก็ แผงลอตเตอรี่เลข00เต็มเลยนะอาจารย์เดินไปสำรวจดูไม่มีใครหยิบจับ00เลยแต่ถ้า03 05อะไร5005อะไรอย่างนี้ก็มีคนมาหยิบจับอยู่อาจารย์ก็ยืนเล็งดูอยู่นะคะ ต่อมานะงวดที่9เขาคือว่าของงวดที่แล้วเนาะ10ล่างย้อนไป1งวดนะคะ ตรงนี้ก็ แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้ออกที่37เนาะ37เอาเลข3มา แล้วก็10บนนะงวดปัจจุบันเลข6นะคะก็665นะคะท่านผู้ชมก็เลข6นะ3กับ6ก็เป็น9บวก1เป็น0ออก962อันนี้เลข9นะคะ แล้วต่อมา นี้ก็1กับ6เนาะก็ได้ตัวนี้ นะคะได้คู่หน้านะคะท่านผู้ชม ถ้าไม่ชนกันก็ดีนะไม่ชนกันมันก็ง่ายแล้วได้คู่โต๊ดไปก่อนนะแต่ว่าจะอยู่ตรงหลักไหนนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ ต่อมาเนาะงวดที่10เลยนะคะ งวดที่10เราก็มาดูนะคะ10ล่างย้อนไป1งวดงวดนี้หลัก10เป็นเลข0ใช่ไหมงวดที่แล้วมันออก59ก็ต้องเอา งวดที่ออก59มาทำนะคะเอาเลข5แล้วก็มา10บนงวดปัจจุบันก็962ก็เอาเลข6ตัวนี้มาตั้ง5กับ6ก็เป็น11 1บวก1เป็น2เนี่ยรอผลนะคะจะเดินต่อหรือไม่นะคะท่านผู้ชม2ตัวนี้ก็ อยากให้เดินนะท่านผู้ชมมันก็จะง่ายเข้าเนาะ1กับ2กับ8กับ3นะคะท่านผู้ชมมันจะเดินหรือไม่ถ้าเดินอาจารย์ชอบแนวทางของเลขคู่นะคะก็คือชอบเลข2อันนี้8กับ3ก็ชอบเลข8งวดนี้อาจารย์จะชอบเลขคู่นะคะ ดีไม่ดีอาจจะเป็นเลขคู่ทั้ง3ตัวเลยนะสำหรับงวดนี้ ก็คือเวลาจับบวกกันแล้วนะคะ ก็จะมี1 2 1 3 2 8 2 3นะคะ คู่ที่อาจารย์ชอบถ้ามาจริงนะสูตรนี้ก็ชอบคู่28นะคะ จะอยู่หลักไหนก็ แล้วแต่นะอาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือไม่อะไรยังไงก็ ต้องติดตามไปเรื่อยๆก่อนเนาะเรายังไม่ทราบข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็คือแนวทางของ2สูตรนะคะ อาจารย์ชอบ2นะคะก็ชอบ8นะ ใครชอบเลข3หรือชอบเลข1ก็ได้นะคะ อาจารย์ว่าเลขนี้นะชอบไว้ก่อนเนาะ ทีนี้ถ้า เราอยากจะทราบข้อมูลเดี๋ยวอาจารย์จะ ลองเขียน ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะก็คือ แป๊บหนึ่งเนาะ หาเอกสารก่อนนะคะ เรามาเล็งกันนิดนึงนะ สำหรับกำลังวันนะคะ อันนี้คือดูได้ทั้งบนแล้วก็ล่าง นะคะดูได้ทั้งบนและล่าง ตามนี้ ก็งวด ที่แล้วนะคะ16 ตุลาวันพุธใช่ไหม284นะคะข้างล่างออก00ไม่เข้าเนาะ00ไม่มีนะ ข้างบนออก962เข้าอยู่นะ 2อันนี้งวดต่อไปเนาะ บันทึกข้อมูลเก็บไว้ก่อนนะคะงวดที่72จะออกวันที่1พฤศจิกายน67นะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะพฤศจิกามันตรงวันไหนคะ1พฤศจิกาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตุลา31ตุลามันก็จะเป็นวันพฤหัส1วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ ออกวันศุกร์เนาะที่1เขียนไว้ก่อนนะ วันศุกร์ เลขกำลังวันนะ6 3 5 6 3 5บนมา2งวดล่างมา ก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆเลยเนาะท่านผู้ชม ก็ อาจารย์ชอบ6นะคะถ้าบนชอบ3กับ5ล่างแล้วกันเนาะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเขียนด้วยดินสอนะเดี๋ยวลบได้6บน ล่างชอบ2ตัวนี้จะเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะแต่บนนะชอบเลข6นะคะ เขียนไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาแคปหน้าจอจะได้อยู่ในนี้ กำลังวันใช่ไหม กำลัง วัน อะไรเอ่ยวันศุกร์ กำลังวันศุกร์เลข635เขียนติดกันนี่แหละ6 3 5 6 3 5มี3ตัวนี้ ถ้า6ชอบบน ล่าง ล่างอันนี้คือชอบไปก่อนเนาะ อาจารย์ก็ยังคำนวณสูตรได้ไม่มากนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่งจะออกไปเนาะเมื่อวานนี้เองนะคะก็ยังตกตะลึงกับ00อยู่นะคะ6 3 5เอาใส่สีแบบนี้เลยเด่นเด่นเด่น โอเคเนาะ ปกติเวลามันเข้านะมันก็จะเข้าดีนะอาจารย์คิดว่าน่าจะติดบนด้วยนะคะ สังเกตตรงนี้เนาะเนี่ยตรงแต่งวดนี้มาเนี่ยเข้ามาหลายงวดเลยเนี่ยเข้าหลายงวดติดกัน แล้วพอหลุดใช่ไหมมันไปอยู่ที่ล่างแล้วก็กลับมาเข้าอาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าต่อเนื่องนะ กำลังวันนะคะน่าจะเข้าต่อเนื่อง อ้าว6มากี่ครั้งแล้วเนี่ย1 2 3 4 5รอบแล้ว ถ้าตรงนี้ด้วยนะ6ตรงนี้ด้วยนะ6อ่ะหมดแค่นี้เนาะ6นะคะ บนล่างนะ ขอเป็นปากกาสีเขียวแล้วกัน6นี่เห็นไหม6 6บนล่างนะแต่ส่วนใหญ่อยู่บน6 6โอ้โห วันนี้จะ6ไหม1 2 3 4 5 6 6ต่อเนื่องนะ6งวด1 2 3 4 5 6แล้วมาหลายๆตัวด้วยเนาะ เนี่ย6 6เนี่ยก็6หลายตัวเลยนี่6 6 6งวดนี้อาจ จะต้องจัด6ไว้ด้วยนะคะข้างบน อาจจะบางชุดมี6นะบางชุดอาจจะไม่ต้องมี6แต่ยังไงก็ต้องจับ6ไว้นะงวดนี้6ถ้าไม่อยู่บนก็ต้องอยู่ล่างเนาะ แต่อาจารย์จะจับบนไว้ให้นะ1คู่แล้วก็จับล่างไว้เดี๋ยวก็หาก่อนล่างก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะยากแต่ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะคะ ตัวทีตัวเลขเนาะ0 0โอ้โหอาจารย์ก็คำนวณได้เหมือนกันนะ0 0แต่ไม่ได้ฟันให้ FC น่าจะเสียดายแต่อาจารย์ก็โอ้โห พูดไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม อยู่ดีๆมึนตึบเลยเนาะพอออก0 0เห็นตัวแรกแล้ว0ตัวหลังคิดว่าจะเป็น3เห็นมันกลมๆนึกว่าจะเป็น03เห็นตัวแรกก่อนเลย0นึกว่าจะ03อะไรแบบนี้นะโอ้โห0 0เห็นมันตัวมนๆเนาะ ประมาณนี้โอเค ลองดูเนาะ จะลองเขียนไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวก็แคปหน้าจอ ไว้พิจารณาก่อนนะ ใจเย็นๆนะคะท่านผู้ชมเรียนไปสักอาทิตย์หนึ่งก่อนเนาะสักทั้งบนทั้งล่างนะผสมผสานกัน เรียนบนบ้างล่างบ้าง เราไม่ได้เรียนอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียวเนาะ จะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะบันทึกข้อมูลไว้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะลืมขีดเส้นใต้ขออนุญาตนิดนึงอุดถอยมาหน่อยนะคะท่านผู้ชม มันไม่ค่อยถนัดเนาะ นี่ค่ะ กำลังวันนะกำลังวัน6 3 5วันศุกร์ ถูกต้องแล้วแหละวันศุกร์อาจารย์ดู รายละเอียดปฏิทินไว้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้ อันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นสูตร2ตัวนะเดี๋ยววันนี้อาจารย์วางให้หมดเลยเฉพาะ2ตัวที่เดินดีของงวดที่แล้วเนาะอีก1สูตรนะคะแล้วเราลองมาพิจารณาตัวเลขดูนะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะพร้อมกับอาจารย์จะเทียบเลขวิ่งให้ด้วยนะคะในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ